สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่ง STUDIO นะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับ พูดถึงนะครับผม วิธีการรักษายางตายนึ่งแบบฉบับบ้านสวนสายคำจันทร์นะครับผมก็ช่องอื่นไม่รู้ทำยังไงนะครับ แต่ช่องผมทำแบบนี้นะครับผม ก็จะมาบอกนะครับผมก็คือ1นะครับผมจะเปิดลงมาให้มันระเบิดเปลือกออกนะครับ เปิดลงมาสักครึ่งหน้านะครับ แล้วก็ ครึ่งทางของที่เรากรีดนะครับผมแล้วก็2นะครับพ่นน้ำหมักดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใส่ปุ๋ยจากนั้นพักต้นนะครับผม ที่ผมบอกว่ากรีดผมใช้กรีดยังไงให้ยางกลับมาจากยางตายนึ่งนะครับ ก็ดูแลยังไงนะขออภัยดูแลยังไงเนาะก็คือ ผมนะครับผมพักหน้านะก่อนผมจะพักหน้าผมจะกรีดก่อนนะเปิดลงมาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเปิดอีกช่องหนึ่งถ้าเปิดอีกช่องหนึ่งปุ๊บแล้วยังมีน้ำยางช่องนี้เราปล่อยให้เขารักษาไปเพราะว่ายางถ้าตายนึ่งนะ ถ้าเป็นแถบนะครับผม ก็คือมันก็ตายลงมาทั้งแถบนะครับไม่ต้องไปเปิดหานะบางคนไปเปิดหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ยเปิดจนอ้อมทีนี้ยางมันจะไปไหนก็มันตันทางเหมือนเราตัดต้นไม้ทิ้งเคยเห็นไหมนะครับผมเปิดจนปิดทางที่มันจะเชื่อมกันหมดแล้วนะครับยางมันตายหมด ทีนี้ มาดูครับที่ผมอธิบายนะครับผมนี่ ยางต้นนี้ออกเป็นคุเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเปิดหน้าสั้นหน้ายาวนะผมมองว่าเปิดหน้ายาวนะครับผมเราก็ต้องดูด้วย ของขนาดต้นนะครับบางคนต้นเล็กไปเปิดอ้อมต้นก็ไม่ใช่อันนี้ต้นของผมใหญ่ผมก็เปิดในขนาดที่พอเหมาะนะครับผมแบ่งเป็น3ส่วนนะเราแบ่งเป็น3ส่วนนะครับผมก็จะเป็น1/3เนาะก็จะเป็นหน้าที่1ที่2ที่3ให้มันหมุนพอดี3หน้านะครับผมส่วนเรื่องกรีดนะครับกรีดความยาวเนี่ยตามขนาดลำต้นนะครับเราคำนวณเองได้เลยนะครับเนี่ยอย่างอันนี้เขากรีดแค่นี้ไม่ออกนะครับผมแล้วก็กรีดเฉียงเกิน ก็ไม่ถือไม่ว่าดีนะครับกรีดประมาณนี้กำลังดีนะครับผมเนี่ย อันนี้ผมคำนวณมานะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มาครับ นี่นะครับที่ผมอธิบายนะเปลือกเขาจะระเบิดออกนะครับผม ถ้าเรากรีด เปิดไว้นะนี่ เปลือกเขาจะระเบิดออกและอันนี้ผมลองกรีดดูนี่ ผมลองกรีดดูว่าเปลือกใหม่จะออกเปล่านะครับผมนี่พอเขารักษาเปลือกเสร็จเปลือกใหม่มันจะออกดีนะครับผมลองกรีดดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่ นะครับเนี่ยกรีดมาแค่นี้ปุ๊บพอน้ำยางเริ่มไม่ออกปุ๊บเราเปลี่ยนหน้าเลยนะครับตรงนี้ปล่อยให้เขาระเบิดออกเนี่ย ยางไม่ออกเนี่ยให้กรีดแบบนี้นะครับผม แล้วก็รักษาเข้าไปในตัวด้วยของผมก็ระหว่างทาง4ปีไม่ใช่ว่าผมไม่กรีดเลยผมกรีดนะครับ แต่ว่ายางอ่ะมันไม่ได้ออกไปเป็นคุอย่างนี้นะครับกว่าเขาจะกลับมาได้อย่างเงี้ย4ปีนะครับบำรุงอยู่4ปีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันนะครับ นี่ที่ผมทำนะครับ ต้นไอ้แปลงเนี้ยโดนยาเร่งตายทั้งแปลงเลยนะครับ4 ปีที่แล้วกรีดไม่ออกเลยกรีดออกนิดเดียวนะครับ กรีดออกเป็นถ้วยครึ่งถ้วยอย่างเงี้ยผมก็ฝืนมานะครับดู เห็นไหมเนี่ยกรีดไม่ออก ผมกรีดมาได้อีกสักครึ่งหน้าเนี่ยปุ๊บผมพักเลย พอละไม่ฝืนละนะครับ เปิดใหม่เลยนี่ เปิดใหม่เลยเราคำนวณเองนะ เราคำนวณเองนะครับผม แบบว่าความยาวของหน้านะอันนี้องศาที่เห็นเพราะว่าต้นมันบีบเป็นมุมวงรีเนาะมันเลยดูเหมือนมันเฉียงนะ นี่ ดูครับ ดูครับ ยังไม่หยุดหยดนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเต็มด้วยเต็มถ้วยด้วยนะวันนี้อากาศดีแล้วก็หยุดกรีดมานานฝนตก4 วันไม่ได้กรีดนะครับ ถือว่าโอเคนี่ ไอ้ตรงเนี้ย เราก็พักเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะระเบิดออกเหมือนต้นที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดเลยนี่ เขาจะหาจุดระเบิดไม่ได้เห็นไหม นี่ เขาหาจุดระเบิดไม่ได้เนี่ย เขาไม่รู้จะระเบิดตรงไหนเนี่ยมันจะกระเทาะยาก มันจะกระเทาะเปลือกยากนะครับผม ต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ทั้งแปลงอะผมทำสูตรเดียวกันหมดนี่ ทีถึงนี้ปล่อยนี่ เขากำลังเปิดเปลือกใหม่แล้วเห็นไหมครับ นี่เปลือก ออกมาเนี่ยแล้วเปลือกเนี้ยก็กรีดได้เนี่ยเปลือกเนี้ยก็จะกรีดได้น้ำยางเห็นไหมครับเนี่ยน้ำยางเริ่มมีแล้ว ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ มีเยอะนะครับผมสูตรนี้ที่ผมใช้ก็สำหรับแปลงนี้นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เริ่มละ เริ่มกระเทาะใหม่นะครับยางเนี่ย4 ปีที่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ยางมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้เต็มถ้วยเนี่ย1 เก็บก็โอเคแล้ว นะครับผมไม่ได้ออกเป็นคู่อย่างนั้นแต่มันก็ยังพอได้นะครับผม ส่วนยางนะครับผมนี่ โดนสารเร่งนะครับ4 ปีที่แล้ว ยังไม่ดีขึ้นมาเลยนะนี่อันนี้ผมเพิ่งมากรีดนะเนี่ย ที่เห็นรอยเนี่ย นี่ แล้วผมเอาน้ำหมักมาพ่นเห็นไหมครับ ตรงไหนที่เขาเซลล์เขายังไม่ตายที่โดนสารเร่งไปอะ เซลล์เขายังไม่ตายดูเขาเริ่มฟื้นนะ เขาเริ่มฟื้นเนี่ยจุดเล็กๆเนี่ยเขาเริ่มฟื้น ตรงไหนที่ตายไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะปิดนะครับ บางคนบอกว่าไม่ใช้น้ำหมักเหมือนพี่เนี่ยมันจะรักษาหายไหมหายนะครับแต่มันต้องใช้เวลานะครับผมเพราะว่าพืชอ่ะมันรักษาตัวมันเองอยู่แล้วถ้าต้นมันไม่ตายทั้งต้นไปเลยแบบ ตายไม้แห้งไปเลยนะครับผมมันจะรักษาตัวเองนั่นแหละแต่มันจะรักษาตัวเองช้านะครับผมเอาน้ำหมักเนี่ยช่วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้าง ช่วยให้มันรักษาตัวเองนะ นี่ครับ คำนวณเอาเลยนะครับ อันนี้ทับหน้าสองมาแล้วนะ ดูครับ ทับหน้าสอง ง่ายอยู่เลย มีดแรกนะครับ ทับหน้าสองแล้วเนี่ย แตกหมด เดี๋ยวเขาจะเริ่มรักษาตัวเองนะครับ ยางแข็งแรงเขาจะรักษาแล้วจะฟื้นตัวเองไวนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นที่ผมกำลังทดลองอยู่ ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ใช้สูตรเดียวกันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ใช้สูตรเดียวกันถึงตรงนี้ปุ๊บ ย้ายเลย เนี่ย ใช้สูตรเดียวกัน นี่ครับ ชัดๆเลย นี่ ชัดเลยนี่ เนี่ยเขาจะรักษาตัวเองนะครับ เนี่ยเราช่วยให้เขาระเบิดเปลือกออกนะครับ อันนี้กรีดลงมาก่อน ไม่ออกไม่เป็นไร ระเบิดเปลือกออกนะครับ นี่ แล้วปัจจุบันดูเขา ดูปัจจุบันครับ นี่ เป็นคุเลย หน้าสองเรียบนะครับ ดู เอาน้ำหมักพ่นนะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับผมหัวเชื้อน้ำหมักเรานะครับ BioFood EM นะครับ หรือว่าจะเอาลองเอาไปทาลองเอาไปพ่นนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม ตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นน้ำหมักสูตรผสมปุ๋ยน้ำนะครับผม นี่ต้นนี้เห็นไหม นี่ต้นนี้เขาไม่รู้จะระเบิดตรงไหนนี่ เพราะอะไรเรา ดูเปิดดูครับ ดูเปิดหาไง เปิดหามั่วหมดนะครับผม คนงานมารับจ้างกรีดรอบที่แล้วเนี่ย ผมกลับมาดูแลเองนะครับ เปิดหาอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับมันปิดช่องที่แบบ มันจะเป็นสารอาหารเขานะครับ อันนี้เราปล่อยเลยทั้งต้นเลยเพราะว่า เดี๋ยวให้เขาระเบิดเองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนี่เริ่มแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวระเบิดเปลือกนี้ออกปุ๊บ ก็เราจะลองมากรีดแล้วก็น่าจะได้ละอันนี้ลองกรีดไปคร่าวๆแล้วมันไม่ออก เพราะว่ามันไม่ออกเพราะว่าข้างบนนี้มันเนี่ยเขาเปิดไว้เนี่ย ยุบอย่างมันยังรักษาตัวไม่หายเลย ยางโดนสารเร่งนะครับดูง่ายๆดู เนี่ย มันยุบมันไม่เด้งกลับมาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันยุบ4 ปีแล้วนะ โดนยาเร่งนะครับ ดู เนี่ยมันยุบหมดเลยนะครับ ยุบหมดเลย แล้วมันจะไม่ออกเลยนะครับ ของผมนะครับผม ถามว่าใช้สารเร่งไหมนะครับผม ตอบตรงนี้เลยผมใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นแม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 นเลยไม่โกหกนี่ ถ้าเป็นสารเร่งนะครับ ดู มันไม่เด้งไง4 ปีแล้วนะเนี่ย เด้งมันจะเด้งช้านะครับกรีดสวยยังไงก็จะเด้งช้าเห็นไหม มันไม่เด้งไง4 ปี นี่ ก็ดูของผม นี่เพิ่งกรีด เห็นไหมครับ มันจะเด้งมันจะนูนขึ้นมาเลยนะครับ มันจะไม่เป็นหลุมอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะนูนแบบเนี้ย นูนเหมือนหน้า เนี้ยนูนปิดนะครับผมเนี่ยกรีดขี้เหร่ยังไงมันก็จะนูนปิด ปิดหมด กรีดยังไงกรีดขี้เหร่ยังไงก็จะนูนปิดนะครับผมถ้ายางไม่โดนสารเล่นนะเร่งนะครับ ผมดู เห็นไหมเนี่ยแผลใหญ่แผลเนี้ยน่าจะกว้างอย่างนี้เลย เนี่ย มันก็ปิดเห็นไหมครับ ยางไม่โดนสารเร่งยังไงก็ปิดนะครับ แต่ยางโดนสารเร่งนะครับกรีดสวยยังไงเนี่ย มันก็จะนูนช้าเห็นไหม ต้องเอาน้ำหมักมาพ่นนะครับผมให้สารอาหารเขาในการรักษาตัวเองนะครับ แปลงนี้เพิ่งเริ่มพ่นได้ครั้งเดียวนะครับ หลังจากกลับมาจาก4 ปีนะครับ ผมกลับมาจากโรงงานนะครับ ไปทำงานโรงงานมานะครับ คุณพ่อทำงานไม่ไหวนะครับ โอเคครับ ก่อนเราจะไปดู3ต้นสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนนะครับผม ยางของเรานะครับผม ถามว่าใช้สารกระตุ้นไหมนะใช้นะครับผมใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับผม ส่วนปุ๋ยน้ำ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรเราใช้ได้หมดเลยในท้องตลาดนะครับผมแค่เอามากระตุ้นน้ำยางเขาเพราะว่าถ้ายางเราแข็งแรงนะครับมันให้ปริมาณน้ำยางเยอะอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ถามว่ากลัวตายนึ่งไหมผมตอบตรงนี้เลยว่าผมไม่กลัวนะส่วนตัวเพราะว่าผมกำลังทำการทดลองอยู่ว่า ยางผมเนี่ยอันนี้ทับหน้า2ใช่ไหม อนาคตจะทับหน้า3ไหมนะครับเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมส่วนยางทำไมต้องใช้ปุ๋ยน้ำนะครับในการกระตุ้นน้ำยางเพราะว่ายางส่วนนี้นะครับโดนยาเร่งไปแล้วนะครับผมพอโดนยาเร่งไปแล้วปุ๊บ ถามว่าไม่กระตุ้นได้ไหมได้แต่ว่าเราต้องขยันพ่นน้ำหมักนะครับผมเดือนหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยางเราได้ปกติอย่างนี้นะครับผม อย่างเราพ่นปีละครั้งเนี่ย จากปีละครั้งเราต้องมาพ่นเดือนละครั้งเพราะว่ายางเราป่วยนะครับ ทีนี้เราต้องการให้น้ำยางมันสม่ำเสมอแล้วก็ได้ราคาแล้วก็ได้ผลผลิตที่ต้องการนะครับเราไม่ได้หักโหมถึงผมจะทาปุ๋ยน้ำนะถึงผมจะทาปุ๋ยน้ำในการกระตุ้นน้ำยางนะผมกรีด1เว้น2นะครับผมไม่ได้หักโหมกรีด2เว้น1นะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนที่ไม่ได้ทาปุ๋ยน้ำนะ ไม่มีโดนยาเร่งนะ แบบเป็นพ่นน้ำหมักธรรมชาตินะ ผมกรีดสองเว้นหนึ่งอะยางไม่เป็นอะไร อยู่มาตั้ง 10 ปี ยางเพิ่งมาตายนึ่งนะครับ อันนี้ 4 ปีครับ นี่ฟื้นแล้วนะครับ ยาง 20 กว่าปีนะครับ 7-8 ปีนี้ผมก็กรีดได้แล้วนะแปลงเนี้ยนะครับผมยางอะเพราะว่าเราพ่นน้ำหมักแล้วยางมันโตไวเนี่ยยางมันจะต้นใหญ่นะครับ ดูหนึ่งโอบนะครับผมหนึ่งโอบนะครับดูต้นนี้ ต้นใหญ่มาก ใหญ่ขนาดดูครับลวดไม่ได้เอามาเปลี่ยนต้องเอาไม้ขัดอย่างนี้ ไม้ต่อนะครับ ก็นี่ถ้าใช้น้ำหมักนะครับ ดูครับยุบติดหมด เห็นไหมเนี่ยใช้น้ำหมักยุบติดหมดนี่แต่เนี้ย4 ปีที่แล้วนี่ มันจะยุบช้าเห็นไหมมันโดนสารเร่งอ่ะมันยุบช้านี่แล้วยางมันป่วยเป็นโรคเห็นไหมทีเนี้ยเนี่ยยางมันป่วยเป็นโรคกลับมาได้ขนาดนี้ก็ถือโอเคนะครับ นี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ BioFood EM นะครับ สนใจหัวเชื้อสนใจน้ำหมักสนใจศึกษานะครับ คลิกกดติดตามช่องเราไว้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ